สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ International Championship 2024 รอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ 3 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ณ Nanjing Sport Centre เมือง Nanjing ประเทศจีน แชมป์เก่าปี 2023 จางอันตาเอาชนะทอมฟอร์ด 10-6 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม ไรอันเดย์ จางอันตา เงินรางวัลแชมป์ 175,000 ปอนด์ รองแชมป์ 75,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 รอบ 8 คนใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม คริสเวกินเอาชนะจอห์นฮิกกินส์ 6-5 เฟรม คริสเวกินผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างเซลกัวตงกับแจ็คสันเพจ เซลกัวตงเอาชนะแจ็คสันเพจ 6-4 เฟรม เซลกัวตงผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับคริสเวกิน สู้ซือเอาชนะแกรี่วินสัน 6-5 เฟรม สู้ซือผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างไคเลวินสันกับติงจิ้นฮุย ติงจิ้นฮุยเอาชนะไคเลวินสัน 6-4 เฟรม ติงจิ้นฮุยผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับสู้ซือ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศรับเงินรางวัล 33,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,419,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 8 คนรับเงินรางวัล 22,000 ปอนด์หรือประมาณ 946,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม สู้สื่อในนัดที่เอาชนะไรอันเดย์ 6-2 เฟรม รอบ 32 คน เป็น maximum break 147 แต้มครั้งที่ 2 ของตัวเองตั้งแต่เล่นระดับอาชีพ และเป็นครั้งที่ 207 ของทำเนียบผู้แทง maximum break โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ International Championship 2024 รอบรองชนะเลิศ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ณ Nanjing Sport Centre เมือง Nanjing ประเทศจีน ไฮไลท์วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 9 ใน 17 เฟรม แบ่งเป็น 2 ช่วงเวลารอบเวลาบ่ายโมงตรงและ 6 โมงครึ่ง คริสเวกินพบเซลกัวตง ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 4 ครั้ง คริสเวกินเป็นฝ่ายชนะ 4 ครั้งรวด ล่าสุดเจอกันในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก 2023 รอบชิงแชมป์กลุ่มหนึ่ง คริสเวกินเอาชนะไป 3-1 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาคริสเวกินลงแข่ง 31 นัด ชนะ 21 แพ้ 9 เสมอ 1 ครั้ง เซียวกัวตงลงแข่ง 25 นัด ชนะ 20 แพ้ 5 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมาคริสเวกินมีสถิติในการเจอกันที่ดีกว่าแบบขาดลอย แต่ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาเซียวกัวตงดูดีกว่าเล็กน้อย การเจอกันครั้งนี้เซียวกัวตงได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์กำลังใจล้นเหลือ อีกทั้งเพิ่งคว้าแชมป์อู่ฮั่นโอเพ่น 2024 ยิ่งจะทำให้เซียวกัวตงมีแรงกระตุ้นในใจมากยิ่งขึ้น อาจจะร้างอาถรรพ์ที่เคยแพ้มาตลอดในครั้งนี้ก็เป็นได้ ไฮไลท์วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 9 ใน 17 เฟรม แบ่งเป็น 2 ช่วงเวลา บ่ายโมงตรงและ 6 โมงครึ่ง ติงจิ้นฮุยพบสู้ซือ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 4 ครั้ง ติงจิ้นฮุยชนะ 3 ครั้ง สู้ซือชนะ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการอู่ฮั่นโอเพ่น 2024 รอบ 64 คน ติงจิ้นฮุยเอาชนะไป 5-0 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ติงจิ้นฮุยลงแข่ง 14 นัด ชนะ 9 แพ้ 5 ครั้ง สู้ซือลงแข่ง 24 นัด ชนะ 15 แพ้ 6 เสมอ 3 ครั้ง เทียบเคียงผลงานที่ผ่านมา ตั่วเฮีย ติงจิ้นฮุยมีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ต่างคนต่างมีดี ตั่วเฮีย ติงจิ้นฮุยคว่ำไคเลนมือสองของโลก ส่วนสู้ซือคว่ำจัดทำมือหนึ่งของโลก กุมารจีนสู้ซืออาจจะมีเสียงเชียร์ที่เบากว่าตัวเฮีย แต่ด้วยวัยกำลังห้าวได้จังหวะเข้าเบรกยาวเมื่อไหร่เป็นเรื่องทุกที และเพิ่งจะแทง maximum break 147 แต้มทำให้ยิ่งฮึกเหิม ตัวเฮีย ติงจิ้นฮุย ถ้าพลาดบ่อยๆ มีสิทธิ์โดนสอยร่วง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ